โอเคนะฮะ เดี๋ยววันนี้มีโปรนะครับ เดี๋ยวผมจะ test สดๆดูแล้วก็แนะนำการตั้งเลเซอร์นะครับ แล้วก็ไปที่เป้าเป้าอยู่ประมาณนี้นะครับพี่ โอเคนะระยะสิบเมตรพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ใส่ลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึง กระสอบแบบนี้นะครับ เวลาเราใช้งานเราก็ใช้เท้าเหยียบ ใช้มือไม่ไหวนะพี่ยางตึงมากลองดูข้างล่างนะ เหยียบลงไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วถ้าเกิดเรามีเลเซอร์แบบนี้นะครับ เราก็ไปตั้งเห็นไหมเห็นเลเซอร์ไหมครับ ไปไปตั้งเลเซอร์กับตัวลูกปืนให้มันตรงกัน โอเค เดี๋ยวผมจะยิงไปเลยนะฮะนี่หนึ่งสองนะฮะ นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงดูนะฮะหลายๆนัดลองดูนะครับ โอเค นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ตั้งเลเซอร์ลงไปอีกหน่อยนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองตั้งให้ดู ลูกปืนมันลงล่างเป้านะครับเอ่ออยู่ประมาณสักสักประมาณนิ้วหนึ่งเราก็ตั้งตั้งเลเซอร์ตัวนี้ลงไปหนึ่งนิ้วนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ นะครับ มีโปรนะครับ แล้วก็มีปืนสวยๆ มีเยอะมากพี่ เดี๋ยวผมเอ่อยิงสักห้าหกนัด แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เวลาเร่งรีบด้วย <laughs> เดี๋ยวไม่ทัน เปิดเลเซอร์นะฮะ นะครับ โอเค เข้ารูเดิมเลยนะครับ พูดถึงเรื่องวิถีนะครับ แล้วก็ แล้วลูกปืนจะไปจุดเดิมๆนะครับพี่นะใช้เท้าเหยียบฟิตมากตัวง่ามนะฮะ นะครับ โอ้โหเข้ารูเดิมหมดเลยพี่นะฮะ โอเค เอาอีกนะฮะหลายๆนัดลองดู ผมก็หลงปิดเลเซอร์ นะครับ เอาอีกเอาอีกนะฮะสัก อันนี้อยากให้ดูเรื่องเรื่องตัวกลุ่มวิถีลูกลูกกระสุนว่ามันมันไม่ไปทางอื่นเลยนะไปรูเดิมตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราไปตั้งเลเซอร์เอานะฮะ ยิงนะฮะ นะครับ ถือว่ายิงดีนะครับพี่นิ่งมากตัวนี้นะครับโอเคนะสุดท้ายนะครับ ใช้เท้าเหยียบ แล้วก็ โอเค ไปดูกันโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ขอบพระคุณครับนะฮะ ตัวปืนนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรของผมพอดีคลิปนี้ผมจะเอ่อจะต้องไปส่งสินค้านะครับพี่เร่งรีบหน่อยนะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้านะครับแล้วก็เบอร์โทรด้านบนด้านล่างเป็นไลน์นะฮะพี่จะโทรจะไลน์ก็ได้ได้หมดเลยช่างล่าช่างคำคนเดียวกันนะครับผมมีสองเอ่อ สองกลุ่มนะครับ อยู่อยู่ใน YouTube นะครับมีสองช่อง ตัวนี้เป็นตัวทรงใหม่นะครับเป็นไม้ ดูแล้วตัวนี้น่าจะเป็นไม้อาจจะเป็นไม้แดงก็ได้นะพี่สวยดีทรงสวยดีลงตัวมากพี่นะฮะ ผมโปรพันห้านะครับพี่พอนะครับมีอยู่ประมาณสิบตัวมั้งทรงนี้สวยดีก็เลยเอามา เอ่อแนะนำให้ดูนะครับประมาณนี้ ส่วนเรื่องตัววิถีเป็นยังไงบ้างไปดูกันนะครับ ก็อยู่ที่มือเราด้วยแล้วก็อยู่ที่เลเซอร์นะครับเท่านั้นเองแต่ว่าลูกปืนน่ะผมยิงอยู่นะครับเข้าจุดนี้เข้าสามนัดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้พอผมตั้งตั้งเลเซอร์ขึ้นมาหน่อยนะก็ โอเคลูกก็ขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าโดยรวมก็คือลูกลูกมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันไม่ไม่แตกกระจายออกไปเรื่อยๆนะครับแสดงว่า ปืนมันแม่นพี่อยู่ที่มือแล้วล่ะนะฮะพี่ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ลูกค้าถามเยอะผมส่งทุกวันนะครับเพียงแต่อาจจะไม่ได้โพสต์ลงบอกอะไรบอกกล่าวแบบประมาณนี้นะฮะพี่ รอบบินวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบสามเดือนห้า หกสิบแปดช่างล่าช่างคำอะไรต่างอันเดียวกันนะครับผมมีบริการปลายทางมาเจ็ดปีแล้วนะครับตัวปืนหนังสติ๊กผมทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะครับพี่ตัวงานสไลด์สั่งนำเข้ามาแล้วก็ลองมาทดสอบดูอันนี้เดี๋ยวผมจบคลิปนี้ผมจะไปส่งนะครับ สำหรับโปรวันนี้นะครับ ผมมีไม้ตัวนี้ผมจะมีไม้ประดู่แล้วก็มีไม้แดงมั้งนะฮะ สวยมากพี่นะสวยดีมันมันลงตัวมันดูมันดูแล้วมันหนักแน่นอย่างดีเข้มมากพี่ เลเซอร์นะครับผมมีแสงแดงกับแสงเขียวนะฮะพี่ทักมาราคาห้าร้อยบาทแล้วก็มีกล้อง red dot ก็มีน้ำหนักอยู่ประมาณสองกิโลกรัมนิดๆนะครับ ช่วงชักเจ็ดสิบห้าเซน ฟิตมากตัวง่ามนะฮะแล้วก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ผมมีไม้พยุงนะครับเอ่ออันนี้เป็นไม้พยุงนะครับเสร็จแล้วนะฮะตัวแก่นมันไม่เต็มแก่นมันอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ผมโปรผมลดให้เหลือ สองพัน นะครับ สองพัน ก็คือคุณพี่จะเอากล้อง red dot ก็ได้หรือว่าจะเอาเลเซอร์แบบที่ผมยิงก็ได้แนะนำถ้าเป็นกลางวันเขาจะใช้กล้องนะครับเป็นตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ เนี่ยเอามือเปิดตรงนี้นะฟึบอู้ตึงมากเนี่ยฮะ มันจะมีเป็นแสงเอ่อความจริงแล้วมันจะไม่ไม่ไม่ขนาดนี้นะอันนี้มันในโทรศัพท์หมุนไปเรื่อยๆนะฮะพี่ แสงก็จะหย่อนลงไปเรื่อยๆนะแล้วก็ ด้านนี้มันจะเป็นแสงเขียวเห็นไหมฮะ คุณพี่ต้องไปตั้งไปจูนนะครับเอ่อไปจูนให้มันตรงกันอย่างเช่นประมาณสิบเมตรเนี่ย ไปทำ ลูกปืนกับตัวกล้องให้มันตรงกันก็มันก็จะตั้งจูนได้พี่เห็นไหมฮะ ตัวนี้ไขควงแบนนะครับซ้ายขวาไฟมันก็จะไปทางซ้ายไปทางขวาให้เราปรับตัวด้านบนก็คือขึ้นลงนะครับเท่านั้นเอง อันนี้ผมโปรไม้พยุงนะครับส่วนไม้อื่นๆไปดูกันเลยนะครับพี่มีถูกสุดมีตัวนี้ คลิปนี้อาจจะเร่งด่วนหน่อยเพราะว่าผมจะต้องไปส่งของมันเกินเวลาแล้วนะครับ อันนี้เป็นไม้ประดู่ ไกปืนจะเป็นอลูมิเนียมเกรดดีสุดนะครับของอลูมิเนียมนะผมโปรหนึ่งพันหนึ่ง นะฮะเอาสำหรับเอาไปลงเอาไปไล่เอาไปล่างอะไรต่างไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะพี่ประมาณนี้นะครับช่วงชักเจ็ดสิบเซน ยางให้สองชุดมีลูกกระสุนเก้ามิลให้หนึ่งร้อยนะครับโปรหนึ่งพันหนึ่งถูกสุดเลยพี่นะครับประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วจะเอาตัวที่ประมาณที่ผมยิงดีขึ้นมาหน่อยนะฮะช่วงชักตัวนี้จะเป็นเจ็ดสิบห้าเซนยาวมากขึ้นไปอีกห้าเซนครับก็คือเจ็ดสิบห้าเซน งามทำ safe กันลั่นทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ไกปืนยาอัพเป็นตัวสแตนเลสครับตัวนี้เขาเรียกว่ากำคอเรียบๆครับ คุณพี่ดูว่าถูกชะตาตัวไหนสั่งเลยแล้วพันสามคุณพี่มีโอกาสเป็นเจ้าของได้เลยนะพี่มันมันไม่แพงเลยถ้าเกิดคุณพี่ไปทำเองงบน่าจะเข้า สองพัน ขึ้นนะครับไหนจะพันท้ายยุ่งยากแล้วยึดน็อตจากอียังอิมุนเอเล่นะครับอย่าไปทำครับแนะนำ เอ่อตัวยึดขากล้องจะต้องเท่านี้พอดิบพอดีใกล้ปืนแฟตเตอร์เลสเกรดดีสุดนะครับไม่มีดีกว่านี้พี่มันก็มันก็ดีเท่านี้แหละนะฮะตัวรางเหล็กจะต้องเป็นยี่ห้อนี้หัวมนๆหน่อย ถ้ามันเป็นสันมันจะเหยียบไม่ไปนะครับเท่านั้นเองง่ามต้องถอดออกมาทำ safe กันลั่นนะฮะลบเหลี่ยมยุ่งยากมากนะครับสั่งผมง่ายสุด มีกำคอล่องนิ้วครับ กำคอเรียบๆเมื่อกี้อันนี้เรียกว่ากำคอล่องนิ้ว พันสามครับพี่โปรนี้ถูกที่สุดเจ็ดในรอบเจ็ดปีตั้งแต่ผมเปิดร้านมานะครับสมัยแรกๆสองพันเก้า สองพันห้านะครับตอนนี้เอาเศรษฐกิจไม่ดีช่วยๆกันไปนะครับผมมีไม้ขี้เหล็กครับกำคอล่องนิ้วใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำ ช่างคนเดียวกันนะครับ โปรพันสาม ถ้าชอบดำๆนะครับมีตัวดีขึ้นมาหน่อยนะฮะพี่เป็นไม้มะเกลือนะครับมีตัวนี้เป็นตัว A นะครับในนามสมมุติตัว A มือสอดทรงนี้ครับ ชุดบนชุดเดียวกันนะครับตัวนี้โปรพันห้า น้ำหนักสองกิโลกรัม ตัวนี้เป็นตัว B ครับตัว B มันจะเป็นทรงคล้ายๆกับเมื่อกี้แต่ว่ามันจะเรียวเพรียวมากขึ้นนะครับตัวนั้นจะอ่ำๆหน่อย แล้วแต่คุณชอบพี่แล้วแต่คุณพี่ชอบนะครับไม่รู้ พันห้าเหมือนกัน วัสดุคุณพี่ดูดีๆนะครับราคาประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมเห็นหลายค่ายที่ทำขึ้นมาโอ้พี่นะรีโตลูกค้าผมเห็นแล้วนะครับคุณพี่สั่งกับผมแล้วผมส่งสินค้าเลยคุณพี่เห็นไหมฮะเวลาจะสั่งสินค้าต้องดูด้วยว่าเขามีของไหมอันดับแรกนะครับถ้ามันไม่มีของมีแต่รูปภาพนั่นแหละพี่แล้วระวังไว้นะฮะ หรือว่าเป็นงานสั่งทำนะฮะต้องต้องแน่ใจว่านานไหมเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะบอกไวกว่าแต่จริงๆก็ทำไม่ทันหรอกนะครับ ของผมตัวนี้ใช้เครื่องเอ่อใช้ยูนิเทนลงนะพี่ลองดูนะฮะไม้มะเกลือได้นี่ พันห้าครับตัว C ทรงตัวเดียวกับตัวที่ผมยืมเมื่อกี้ราคาเดียวกัน โอเคมีตัวประมาณนี้ แล้วก็เอ่อมะเกลือนะครับผมมีทรงกำคอเรียบๆแบบโบราณหน่อย ราคาเดียวกันครับ เวลามันน้อยนะครับพี่ผมจะต้องรีบไปผมถ่ายทำนี่สี่โมงเย็นกว่าๆผมจะต้องไปส่งของนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปรษณีย์ก็จะปิดก่อน อันนี้กำคอล่องนิ้วครับโปรพันห้า นะฮะ อันนี้เป็นไม้พยุงนะครับ ออกไหมถ้ามันมีแก่นสองด้านแบบนี้นะครับเอ่อผมโปรพันเจ็ดนะครับเท่านั้นเองแต่ถ้ามันมีแก่นด้านเดียวผมโปรเหลือพันห้าพยุงมันจะแพงกว่านะพี่นะฮะ สีมันก็ต่างกันต้นทุนก็ต่างกันโอเคลองดูเอาตามคลิปเอาแล้วกันนะครับฝากกดติดตามด้วยพี่สำคัญมากนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะฮะลูกค้าที่เป็นเอ่อเพิ่งดูอะไรต่างพี่กดแชร์หน่อยเออนะฮะกดไลค์ให้หน่อยนะครับเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยพี่สำคัญมากนะครับสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับฝากแชร์ด้วยเด้อพี่นะแล้วก็ เอ่อเผื่อลูกค้าที่เขายัง ยังไม่ได้เห็นนะฮะเขากำลังมองหาอยู่อะไรต่างๆอันนี้ก็สวยดีนะพูดถึงอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากำคอล่องนิ้วนะครับคุณพี่เราดูสวยมากครับกำคอล่องนิ้ว มีตาไม้ด้วยไม่มีตำหนินะครับ กับผมง่ายมากเรื่องเคลมนะครับเอ่อมีปัญหาส่งไปแตกหักเหยียบไม่ไปปีกหักสมมุติมันเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเคลมให้หมดผมง่ายๆง่ายเพราะว่าผมมีสินค้าอยู่แล้วนะฮะแล้วผมก็มีเยอะด้วย มีตัวยิงปลานะครับแบบนี้โปรเหลือพันห้านะครับไกปืนมีเซฟบนนะครับรางดำสวยดีอันนี้เป็นไม้ ไม้มะเกลือโปรพันห้าแล้วก็มีประดูด้วยมีประดูเยอะแยะนะฮะพี่เนี่ย อันนี้เป็นตัวของยิงปลามั้งที่ก็รอประกอบอยู่ด้านนี้นะฮะ โต๊ะช่างแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ มีเลยสินค้าพี่ไม่ต้องรอนะครับนู่นเรากำลังประกอบประกอบอยู่ข้างในบ้านนี้ก็มี โอเค ผมล่ำลาแล้วฮะเดี๋ยวจะต้องไปส่งสินค้า นะครับ สั่งปุ๊บส่งเลย บางที เนี่ยประมาณนี้ มีไม้ประดูไหมเดี๋ยวผมรอดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปืนยิงปลาโปรพันห้ากำลังเข้าฤดูนี้พี่ขายดีมากนะตัวปืนยิงปลาขายดีกว่านะครับ เอ่อชุดนี้ยังไม่ได้ติดขากล้องเออยังไม่ได้ติดนะครับผมจะติดให้ดูมีไหม ไม่ได้เตรียมนะฮะนี่ติดแล้วตัวนี้ จะมีแผ่นสแตนเลสนะครับเอาไว้ติดเลเซอร์กับติดกล้อง red dot ครับด้านล่าง แล้วโปรพันห้าครับถ้ายิงปลานะครับใส่ปีกใหญ่ให้นะครับโปรพันห้าถ้าคุณพี่จะเอายิงหนูด้วยก็บวกเข้าไปสองร้อยครับบวกปีกบวก เอ่อลูกดอกบวกยางเข้าไปเท่านั้นเองน็อตยึดสี่ตัวนะครับพี่แล้วงานงานนี้ถือว่าดีมากนะครับพี่ นะครับ ตั้งแต่ผมทำปืนยิงปลามามีชุดเนี้ยดูดีมากเนี่ยชุดเนี้ยฮะโปรพันห้าเอง ถูกมาก สั่งแล้วได้ของด้วยนะครับที่สำคัญนะครับ นะฝากกดติดตามแต่ว่าติดต่อไม่ได้นี่เลย <laughs> เอาโอเคผมขอบพระคุณกับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับพี่ผมก็จะพยายาม เอ่อถ่ายทำเรื่อยๆให้ดูหน่อยรีวิวดูให้บ่อยๆแล้วก็แนะนำการใช้งานนะครับส่วนเลเซอร์นะครับพี่ตั้งก็อยู่ประมาณนี้ ให้หันไอ้ตัวนี้ขึ้นมาด้านด้านเห็นไหมไอ้ตัวสีทองทองนะฮะตั้งขึ้นด้านนี้ก็ด้านข้างเอาไว้ปรับ แสงไฟไปซ้ายไปขวาเมื่อกี้ผมก็ตั้งเมื่อกี้นะฮะพี่ตั้งแล้วก็รีวิวเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับเอ่อเบอร์นี้นะฮะศูนย์หกห้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเก้านะครับสั่งเลยนะฮะพี่ไลน์มาเลยเอาตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับคุณพี่จะโอหรือเอาไปทางต่างๆคุณพี่ก็บอกผมมานะครับส่วนเรื่องวิถีก็ถือว่าแม่นนะครับอาจจะอยู่เรื่อง เรื่องผมยิงเรื่องมือผมเท่านั้นเองแล้วก็เรื่องเลเซอร์เราต้องมาตั้งเลเซอร์เอานะ เนี่ย ที่แรกผมตั้งเลเซอร์มันต่ำไปผมก็ตั้งเลเซอร์ขึ้นมาอีกมันก็โอเคประมาณนี้นะครับ แต่ว่าดูโดยรวมก็คือมันอยู่ในกลุ่มมันจะไม่แตกออกไปนู่นออกไปนี่มานี่นั่นแสดงว่าวิถีปืนไม่แม่นอันนี้ผมก็ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่นะแต่ว่าอาจจะมือผมเท่านั้นเอง พูดถึงว่าเข้าเป้าทุกตัวขอเนี่ยไปส่งของกันครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณวันละสามสิบนะครับ วันไหนทำโปรแบบนี้หน่อยลูกค้าก็จะมากขึ้นนะประมาณห้าสิบหกสิบ พร้อมมากขอบพระคุณครับ